สวัสดีครับพี่น้อง พบกับผมอีกแล้วนะครับผมกับบ่าวฟลุ๊คนะครับช่องอีสาน Channel นะครับผม อ่ะ มื้อนี้นะครับเห็นตั้งแต่กล้องกับพ่อสิเดาออกแน่แล้วเนาะครับเนาะว่า มื้อนี้บ่าวฟลุ๊คมาเฮ็ดอีหยังเนาะครับเนาะ มา ยำต่อคือเก่าแล้วครับพี่น้องโอ้ ยำมาหลายเที่ยวแล้วครับบินไปหลายทิศทางแห้งครับ ตอนนี้ก็เวลา สี่โมงแล้วครับผมสี่โมงแลงเนาะครับเนาะเวลาค่ำๆนะครับ ผมก็ออกมาประมาณบ่ายสองครับผม ตอนนี้ผมก็ทำการรอไว้อีกแล้วนะครับผมเดี๋ยวผมสิให้เบิ่งเนาะครับตอนนี้แม่ต่อเขากำลัง กัดเนื้อหมูที่ผมรอไว้นะครับนี่ครับผม ตอนนี้แม่ต่อเขากำลังกัดเนื้อหมูที่ผมรอไว้นะครับ ก็ประมาณนี้แหละครับ ครับผมมาลุ้นเบิ่งนำกันครับผมว่า เขาสิไปทางไหนเนาะครับเนาะสำหรับต่อแม่นี่นะครับผมอ่ะมาลุ้นกันครับผม มาลุ้นไปพร้อมๆกันนะครับ อาจสิย้อนแสงนิดนึงนะครับผม ตั้งกล้องลำบากคือเก่าครับพี่น้องผมมาผู้เดียวคือเก่าครับผมมื้อนี้ นี่นะครับภาพก็อาจสิบ่ชัดปานใดเนาะครับเนาะ ก็ ฝากพี่น้อง เอฟ ซี นะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับเนาะกดติดตามกด Subscribe ให้ผมเนี่ยเนาะครับเนาะแล้วก็คอมเมนต์นำนะครับอยากให้ผมตามแนวใดผู้ใดมีสูตรนะครับผมกับบอก คอมเมนต์บอกกันมาได้นะครับผม สำหรับผมกับถือว่าเป็นมือใหม่ครับผม เดี๋ยวเบิ่งนะครับตอนนี้เขากัดไก่สิขาดแล้วนะครับ มาเบิ่งครับผมว่าเขาจะไปทางใดนะครับ ต่อตัวนี้ผมคิดว่าน่าจะเป็นต่อหลุมครับผมเพราะว่าเขาตัวใหญ่เนาะครับเนาะ ถ้าเป็นต่อหัวเสือเขาสิตัวน้อยกว่านี้ ผมมาลองเบิ่งครับผมเขาว่าต่อหลุมมันนำยากนะครับผมก็สิลองเบิ่งมื้อนี้แหล้วครับ ว่ามันสิเป็นยังไงนะครับเนาะ ติดตามไปพร้อมๆกันครับผมเดี๋ยวผมพาตามนะครับตอนนี้เขาก็กัดเหยื่อได้แล้วนะครับผม เขากำลัง จัดวางเหยื่ออยู่นะครับผมกำลังสิบินกลับห้างนะครับ อ่าและผมคิดว่าระยะทางก็น่าสิอยู่บ่ไกลดอกครับเพราะว่าเห็นเขาบินไปประมาณน่าจะประมาณหนึ่งนาทีกว่าๆนี่แหละครับบ่ถึงสองนาทีครับผมเขาบินไปกลับนะครับ อ่าลุ้นไปพร้อมกันครับพี่น้องว่าเขาสิบินไปทางใดเนาะครับ เขากัดเอาเพิ่มครับพี่น้องกัดเอาเพิ่มครับบางหันได้ไปก่อนหน่อยนะครับมื้อนี้กัดเอาเพิ่มหรือผมสิลองผูกเครื่องไม้ใส่ก้นเบิ่งบ่ครับ สันเดี๋ยวผมสิลองผูกเครื่องไม้ใส่ก้นเขาเบิ่งครับว่าสิผูกได้บ่นะครับผมน่าจะได้อยู่ดอกครับพี่น้องเพราะว่าเป็นเป็นต่อหลุมนะครับต่อต่อใหญ่เนาะเดี๋ยวผมเฮ็ดกระดาษมัดใส่ก้นเขาก่อนครับนะครับพี่น้องเดี๋ยวผมสิพาผูกก้นเขาบ่รู้ว่าจะผูกได้หรือบ่นะครับผูกบ่ได้ครับพี่น้องเขาตื่นตัวเร็วแฮงครับผมลมก็ค่อนข้างแรงครับพี่น้องลองมึงใหม่ครับผมรอให้เขากัดได้คักๆก่อนนะครับเขาระวังตัวแฮงครับพี่น้องถือว่าผูกยากพอสมควรครับผมเดี๋ยวรอให้เขามาเกาะใหม่ครับบินไปพุ่นแล้วครับพี่น้องบ่มาแล้วครับไปแล้วครับพี่น้องไปแล้วครับผมเอาไปผมกับว่าสิย้ายหมองเลยแล้วครับว่าหมองนี้ก็ รู้สึกว่ามันสิมีตั้งแต่ต่อหลุมนะครับผมบ่มีต่อหัวเสือเนาะครับเนาะตามยากครับผมสำหรับต่อหลุม ไปครับพี่น้องย้ายหม่องใหม่ครับผมเดี๋ยวผมพาย้ายไปหม่องใหม่เนาะครับไปติดตามมันครับผมว่าบ่าวฟลุ๊คสิได้หรือบ่นะครับว่าสิสำเร็จหรือบ่นะครับมื้อนี้สำหรับ อ่าการล่าต่อหัวเสือของเฮานะครับผมไปครับผมไปลุ้นหม่องใหม่กัน มาครับพี่น้อง ตอนนี้ผมก็ได้ย้ายหม่องมาแล้วนะครับผม กัด ไม้ปลาปามครับผมปลาปามกับปลาอ่อยเนาะครับ มาเจอ ต่อหัวเสือครับพี่น้อง เป็นต่อหัวเสือครับผม ครับ กำลัง กัดเนื้อหมูของเราเนาะครับเนาะที่ผม เอารอไว้นะครับผม เป็นต่อหัวเสือครับผม ไปครับรอติดตามมึงครับว่าเขาสิบินไปทางใดนะครับแต่ว่าตอนนี้เราครับปล่อยให้เขา กัดเหยื่อไปซะก่อนนะครับผม ครับพี่น้อง ตอนนี้เขาก็กำลังกัดเหยื่ออยู่นะครับผม เขาก็ นั่งรอเลยนะครับผมว่า พอเขาได้เหยื่อแล้วเขาจะบินไปทางใดนะครับ เดี๋ยวผมว่าสิลองมัดเบิ่งนะครับแต่บ่รู้ว่า จะมัดได้หรือบ่นะครับผม ถ้ามัดบ่ได้ผมก็จะ ใส่กล้องส่องตาเปล่าเลยนะครับผม ตอนนี้ปล่อยให้เขากัดก่อนนะครับผมเดี๋ยวผมสิลองมัดเบิ่งนะครับ เขาน่าสิระวังตัวครับพี่น้อง เขาระวังตัวแฮงครับพี่น้อง บ่รู้ว่าจะมัดไหลบ่นะครับผมเดี๋ยวปล่อยให้เขากัดคักๆก่อนนะครับ ตอนนี้ผมก็สิถอยออกให้ครับแม่เขาบินเขาก่อนครับผม อ่าครับพี่น้อง สำหรับมื้อนี้นะครับผมผมก็ได้ ตามไปแล้วนะครับผม เจอรังแล้วนะครับแต่ก็ น่าเสียดายครับพี่น้อง เป็นต่อที่เพิ่นเลี้ยงไว้เนาะครับเนาะผมก็บ่รู้ดอกเนาะครับว่าเพิ่นเลี้ยงไว้หรือบ่ นะครับแต่ เห็นเจ้าของที่นาเพิ่นนะครับเจ้าของสวนเพิ่นเพิ่นว่า เพิ่นเลี้ยงไว้นะครับผม เพิ่นก็น่าจะหวงนั่นล่ะครับผมก็ บ่เป็นหยังเนาะครับพี่น้องก็ถือว่า เฮา ตามสำเร็จนะครับสำหรับคลิปนี้แต่ก็ เสียดายนะครับที่เฮาบ่สามารถที่จะตีได้นะครับผมก็เป็นต่อของเพิ่นนะครับผมก็จะ ละไว้เนาะครับเนาะก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ไปนะครับผมเก็บประสบการณ์ไปเรื่อยๆนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับสำหรับการติดตามต่อของเฮาก็ถือว่าสำเร็จครับผมเพราะว่าผมก็ได้ถ่ายภาพนิ่งมาให้เบิ่งอยู่ครับผม มันอยู่อ่าข้างอยู่ ก็บ่เชิงว่าข้างนะครับ อยู่หลังที่นาของเพิ่นนะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นเป็นภาพนิ่งให้เบิ่งนะครับผม ผมบ่ได้ถ่ายคลิปนะครับ ผมถ่ายเป็นภาพนิ่งมาไว้นะครับผม อ่าสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ผมก็สิขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ผมก็ขอขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชมนะครับผมแล้วก็กดติดตามผมนะครับก็สำหรับท่านใหม่นะครับที่เข้ามารับชมผมก็ขอฝากช่องในเด้อครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ ผมกดกระดิ่งนำเด้อครับ เพื่อสิบ่พลาดสำหรับคลิปใหม่ๆนะครับผมผมจะลงคลิปไปเรื่อยๆนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมเฮ็ดคลิปต่อๆไปครับผมกราบสวัสดีครับ